กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ตีห้าเช้าเก้านาฬิกา
<laughs> มากินข้าว
ได้เวลา
เป็นแจ่ว
ตามที่เคยบอกคลิป
ยับเข้ามาอีกนิดหน่อย
ตามที่เคยบอกคลิปที่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง แจวสุรศักดิ์สามแยก ทางไปสุรศักดิ์ทางไป
อันนี้แกล้ง
อ่าอันนั้นพะโล้นะจ๊ะ
อืม
นี่เป็นหมูย่างอืมไม่ละห้าบาทพี่น้องเป็นหมูย่างแบบลูกทุ่ง
อืม
มีหมูย่างมีไส้
อืมอันนี้ไม่ใช่ไส้
มีมีมีหูหมูย่าง
โอเค
นี่มีแจวนะจ๊ะแจวแบบแจวคือแจวพริกสดนะแซ่บๆแล้วก็เป็นผัก
อืม
มีบักทั่วแล้วก็มี
กินเลยเด้อ
จวดเลยพี่น้องบาดนี้หิวแล้ว อืมเห็นบ่ บ่แม่นแจ่วบองเด้ อืม เป็นแจ่วแบบ อารมณ์แบบแจ่วพริกสดไหม แม่นบ่
อืมพริกพริกคั่วพริกแห้งคั่ว
อืม
ตำ
แม่ละห้าบาท
เอายาใส่มือ
ขออยากใส่มือพี่น้อง
อืม
อืมแซ่บ หอม เผ็ด ขอกินข้าวเหนียวนะ ของแกกินข้าวเจ้า
แกงไหม
อืม
แกงไหม
เดี๋ยว อืม เป็นหมูย่างแบบ ลูกทุ่งเฮานะ คือเขาย่างทางกินแบบแก้มเหลายังสอบนะ ผักมื้อนี้มีบักถั่วกับบักแตง หิวข้าวจนสั่นพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวตุ้ย เจ้า เจ้าคือเก่า
แต่ว่า หนัง
หืม
พิเศษใบละห้าบาท
ไก่ปานใดก็ไปซื้อ เพราะว่ามันแซ่บ นี่พะโล้ พะโล้บาทยี่สิบ
อืม
เอาเนี่ย เหลืออารมณ์แห้ง
ไปเหยียบหมานะ
อืม มันก็คือ
เอาหรอปะ อ๋อคือ
อืม
ต้องรู้จัก
ใส่
ใครจะซื้อ
หอมใส่
คือว่า จับ
เอา อืม ข้าวเหนียวตุ๋ยเจียว
อืม
กว่า
อยากกินหมูแดดเดียว ไม่ค่อยจะ ต้องมาสองหน่อย
อืม
ก็สีหวานหวาน
นี่หยัง
หมูแดดเดียว
อืม ข้าวเหนียว อืม จำแจ่ว อืมคุยเลย อืม
อืม
ครับ